สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างเล็กนะครับจะมาแนะนำวิธีการถอดหน้ากาก Honda Accord G แปด นะฮะ หน้าตาจะประมาณนี้ขั้นตอนวิธีการถอดนะครับ ถอดชิ้นเกียร์นี้ก่อน จะมีปลั๊กด้านล่างสองปลั๊กนะครับ ที่จุดบุหรี่แล้วก็หลอดไฟนะครับ ชิ้นแรกครับ
อันนี้มันมีเขี้ยวเขี้ยวมันจะจมหน่อยนะครับ
ถอดออกมาจะเจอน็อต นี่แป้งกันมา แล้วก็จะมีน็อตเบอร์แปดนะครับ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ในนี้มีอีกนะครับ แล้วก็จะมีในช่องนี้นะ เนี่ย น็อตจะยึดด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะเบอร์แปดนะครับทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แล้วก็จะมีน็อตเบอร์แปดที่ใช้ยึดวิทยุอยู่นะครับนี่ เบอร์แปด ส่องมาข้างล่างจะมีน็อตเบอร์แปด ยึดวิทยุอยู่นะครับเนี่ย อีกสองตัวนะครับ ใช้ได้ไหมครับวิทยุ
ใช้ได้
ใช้ได้อยู่นะ แปดสามตัวนะครับแล้วก็ถอดชิ้นข้างนะครับ นี่นะครับเป็นกิฟต์นะครับ นี่ครับเป็นกิฟต์นะครับ พอถอดด้านข้างออกนะครับจะเจอน็อต สองตัวนะครับ โอเคถอดน็อตสองตัวเสร็จแล้วก็สามารถยกวิทยุออกได้แล้วนะ ครับ นี่นะครับชุดปลั๊กเขา เรียบร้อยครับ